อยากให้น้าองุ่นเล่าเรื่องที่น้าองุ่นเจออานุภาพหลวงปู่นะที่วัดพระธรรมกายอ่ะเจอด้วยตาน้าองุ่นเป็นๆน่ะอยากทราบว่าเรื่องเป็นมายังไงกัน
คือเรื่องก็คือว่า ปีนั้นน่ะ แต่ก่อนนี้เราจะสัมมนากัน เราก็จะไปกันทำพัทยาที่ไหนที่ไหน แล้วปีนั้นน่ะ หลวงพ่อก็ให้มาสัมมนากันที่เรือนยาย ก็ไปก็มีการสัมมนากัน พอเช้าขึ้นมาก็หัวหน้าชั้นก็บอกไปถ่ายรูปกันที่มหาธรรมกายเจดีย์ สมัยก่อนมันยังมีโค้งอยู่นะ มันยังมีโค้งอยู่ ก็ไปพวกฉันก็จากสุพรรณก็สิบกว่าคนก็ไปก็นั่งแถวหน้าเลย ฉันก็บอกเออเว้ยวันนี้พวกเราเป็นผู้หญิงแถวหน้า แล้วมีน้องอยู่คนหนึ่งชื่อตุ๋ยอยู่ดอนเจดีย์ถามว่า นะแล้วแถวหน้าคืออะไรบอกอ้าวแถวหน้าในการสร้างบารมีไง พอดีหัวหน้าชั้นก็มาก็ จะมาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันฉันก็กราบที่มหาธรรมกายเจดีย์ แล้วก็บอกหลวงปู่ว่า หลวงปู่ใครๆเขาก็เห็นหลวงปู่กันทั้งนั้นเลย ฉันไม่เคยเห็นเลยเวลาใครมาถามฉันก็พูดไม่ถูกว่าหลวงปู่ยังไง แล้วเนี่ยฉันจะได้เห็นหลวงปู่มั้งไหม ก็พูดแล้วหัวหน้าชั้นก็บอกอ้าถ่ายรูปถ่ายรูปก็ถ่ายรูป พอถ่ายรูปกันเสร็จ ก็เดินออกกันหมดแล้วพวกพวกฉันเนี่ยกลุ่มสุพรรณเนี่ยก็อยู่เป็นชุดสุดท้าย ก็พอออกจากโค้งโค้งที่ตรงมหาธรรมกายเจดีย์อ่ะ ก็ออกก็มองไปทางทางทิศตะวันออกอ่ะ มองไปทางโบสถ์นะก็อุ๊ย เห็นพระอาทิตย์อุ้ยมีหลวงปู่ก็บอกเฮ้ยหลวงปู่หลวงปู่ก็บอกกับพวกที่ไปด้วยกันอ่ะ ทีนี้เมฆมันก็มาบังอ่ะไม่เห็นแล้ว พอสักประเดี๋ยวหนึ่งเมฆมันก็เลื่อนออกไปก็เห็นเป็นดวงตาหลวงปู่อ่ะ แล้วก็เป็นรูปหน้า ก็เห็นหลวงปู่ก็ดีใจกันว่าเออเห็นหลวงปู่ก็อธิษฐานแล้วแต่ใครจะอธิษฐานยังไงก็ ก็บอกกับหลวงปู่บอกว่า ฉันได้เห็นหลวงปู่แล้วทีนี้ใครถามอะไรฉันก็จะเล่าถูกแล้วว่าฉันได้เห็น แล้วทีนี้ก็เดินมา พอเดินมาก็ พอออกจากโค้งมาแล้วก็ เดินมาก็หันมาทางทิศตะวันตก โอ้โห เห็นเป็นภูเขาทองเต็มหมดก็เรียกคนนู้นคนนี้มาดูกัน ก็ดูกันทุกคนก็เห็น แบบมันขึ้นมาเยอะมากเลยบอกไม่ถูกว่าขึ้นมาขนาดไหนแบบแป๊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 บ แล้วภูเขาทองที่เห็นน่ะ ก็มาอยู่ที่มหาธรรมกายเจดีย์หมดทุกทุกทุกภูเขาทองที่เห็นเลยอะ
ใหญ่ไหมนะองุ่นภูเขาทอง
ใหญ่อะค่ะหลวงพี่ใหญ่เป็นค่ะ
ใหญ่พอๆ พอๆกับธรรมกายเจดีย์เลยใช่ไหม
ก็ไม่ถึงใหญ่เท่าธรรมกายเจดีย์แต่ว่าก็เป็นเป็นภูเขาทองที่ใหญ่อะ
หลายๆลูก
โอ้โหเยอะมาก เยอะมากแบบเยอะจนบอกไม่ถูกอะ
ตอนนั้นเห็นชัดเลยนะองุ่นสติสติเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
จะเห็น โอ้โห แบบเห็นชัดเลย ทุกคนก็เห็นกันหมดเลย จนกระทั่ง มีไอ้น้องคนหนึ่งอ่ะ มันมาขอกราบ มันบอกน้าองุ่นน้าองุ่นหนูขอกราบน้าองุ่นหน่อย บอกกราบอะไรเนี่ยน้าองุ่นเป็นทองหมดเลย บอกว่าเอ้ยถ้างั้นมึงก็กราบหลวงปู่ในท้องกูนี่แหละ เพราะว่ากูจะเป็นทองได้จริงๆเป็นจริงๆแล้วมันก็พากันมากราบฉันหมดเลยสิบกว่าคนน่ะ แต่ฉันนะไม่เห็นเพราะเขาเขากราบข้างล่างฉันไม่เห็น แล้วพอเสร็จแล้วพอเดินเข้าไป พอถึงสภาแล้วอีกสัก ประมาณสักห้าหกวาก็จะเข้าสภาแล้ว เห็นเป็นเป็นดวงทองอ่ะใสๆเลยอ่ะ ดวงใหญ่ แล้วก็แบบใหญ่ใหญ่กว่ามือรูปมือนี่นะใหญ่กว่าแล้วพอเสร็จแล้วฉันก็นึกในใจว่าไอ้นี่หรือเปล่าวะที่เขาเรียกว่า ทองคำใส แบบผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาโอ้โหเยอะ นับไม่ถ้วนอ่ะที่ผุดขึ้นมาเนี่ยจะไปอยู่ที่มหาธรรมกายเจดีย์หมดเลย ทีนี้พอกลางคืนก็มีการสัมมนากันต่อก็มีคนหนึ่งเขาก็พูดเรื่องอะไรอะฉันก็จำไม่ได้แล้ว พอพูดนานทีนี้อาจารย์ลือพงศ์ก็ จะให้ฉันไปร้องเพลง ก็ก็ฉันก็บอกฉันร้องไม่เป็นก็มีน้องๆสองสามคนไป ก็ไปร้องกัน ฉันก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนร้องเนี่ยฉันขอยืนยันคำพูดหลวงพี่ฉัตรตอนนั้นหลวงพี่ฉัตรยังอยู่ ที่ที่พูดถึงอานุภาพหลวงปู่อะไรนะ ว่าเรื่องนี้ฉันก็เคยได้ยินมาแล้วแต่ว่าฉันมีเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากเล่ามากเลยคือฉันเห็นกับตาเพิ่งเห็น ก็ เล่าอาจารย์พงศ์ก็ให้เล่าพอเล่าไปสักพักหนึ่งว่าเออมันเห็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างที่เล่าอ่ะ อาจารย์ลือพงศ์ก็บอกหยุดหยุดหยุดยายงุ่นหยุด อาจารย์ฉันพูดเรื่องจริงนะเนี่ยเออนั่นแหละหยุดก่อนหยุดก่อนฉันก็หยุดแล้วอาจารย์ก็บอกว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจากแหล่งบริสุทธิ์ ฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรอาจารย์ลือพงศ์ก็ ให้พี่วรรณามาให้ก็คือพระ หลวงพ่อให้พระมา นั่นแหละก็เลย พอพอเจอเช้าไปเจอหลวงพี่วรยศหลวงพี่วรยศบอกโอ้ยดีนะว่านั่งงุ่นมาแก้สถานการณ์ไว้ทันเมื่อคืนนี้ฟ้ากำลังจะผ่าอยู่แล้ว อ้าวฝนไม่ตกผ่าที่ไหนอะหลวงพี่ฉันก็ไม่รู้เรื่อง ว่าเออหลวงพ่อท่านไม่ชอบคำอย่างเงี้ยที่ที่คนที่พูดก่อนฉันนะ คือ แล้วก็เหมือนแล้วหลวงพี่วรยศก็บอกว่าเหมือนหลวงพ่อเนี่ยท่านปลื้มว่ามีคนเห็นเหมือนท่าน ฉันบอกฉันไม่รู้หลวงพ่อเห็นป่าแต่ฉันเห็น <laughs> ก็เลยเล่าให้ท่านฟังกันเนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs>